วันนี้พาท่านผู้ชมมาดูวัดป่าปัญญานันทารามนะครับ เป็น สถานที่เหมาะแก่การปฏิบัติธรรมนะครับ จะมีการปฏิบัติธรรมทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ท่านใดสะดวก อยากหาที่สงบสงบนะครับ มาพักผ่อนหย่อนใจมาพักสมองก็มาได้นะครับ ที่ วัดปัญญานันทาราม นะครับ บรรยากาศรอบๆ <coughs> อันนี้เป็นข้างในวัดนะครับ พาท่านผู้ชมมาดูรอบๆนะครับ ก็นักปฏิบัติธรรมนะครับกำลัง สวดมนต์นะครับ ยามบ่าย